เริ่มเกมแล้วนะครับผม
สูสี โอเคตอนนี้เริ่มเกมแล้วครับ
มาด่านแรก City 11 Reverse นะครับผม
ครับ ทั้งสองคนตัดสินใจใช้รถ Spirit Breaker ครับ
ครับรถเมตานะครับผม
ต้องมาดูกันว่าครับ ตอนนี้ครับใครจะขึ้นนำมาเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ครับ เป็นชูเต็นครับผมที่แซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งและตอนนี้ครับคิมมี่ก็แซงกลับคืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้าสู่ทางลัดที่ 2 ครับในด่าน City 11 Reverse ครับ ยังคงเป็นคิมมี่อยู่ครับที่ขึ้นนำครับและชูเต็นครับผมพยายามเก็บในตัวมาและ ตอนนี้ครับพยายามจะตามอยู่ครับผม แต่คิมมี่ครับทิ้งห่างพอสมควรเลยนะ
ด่านนี้
ในโค้งนี้
คิมมี่ซ้อมมาดีครับผม
ก็เป็นด่านที่สร้างชื่อให้เขาด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
และตอนนี้ครับเป็นคิมมี่ครับที่ทิ้งห่างชูเต็นไปค่อนข้างไกลเลยนะครับ
ประมาณ1ช่วงตัวครับผม
ใช่ครับ โอ้โห แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ ตอนนี้เราผ่านการแข่งขันมาเป็นปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อยากรู้ว่าเวลาเขาจะเทียบเท่านักแข่งจีนหรือยัง
ต้องรอดูครับ นี่ใช้ Heavy Brake CWW นะครับผมจังหวะนี้
Heavy Brake Overdrift ครับ และโค้งข้างหน้าครับผมตัดในโต CWW ครับ เก็บ 1 แทง
เข้าสู่รอบที่2แล้วนะครับผม
เข้าสู่รอบที่2ด้วยเวลา1นาที2วินาทีครับ
เร็วมากนะครับผม
เร็วครับ เวลาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ2นาทีและอ้อเป็นชูเต็นครับผมที่พลาดและคิมิก็พลาดเหมือนกันครับ
แต่ว่าชูเตนชนอ้าวคิมมี่ก็ชนเหมือนกัน โอ้โหจังหวะนี้อ้าว
เอาแล้วตามกันมาติดๆแล้วจะเป็นชูเต็นที่แซงเข้ามาชูเต็นก็
ชูเตนอ้าว แต่ว่าชูเตนพลาดนะครับผม
ชนครับ เหมือน
ต่างคนต่างพลาด
พยายามจะแซงแล้วเหมือนเป็นการบังลายครับ
ใช่ครับ
และในช่วงทางลัดด้วยและทางมันแคบมากครับ
ใช่ครับ ใช่
และตอนนี้ครับเป็น
ใครดีใครได้ครับผม
คิมมี่ครับผมที่ตั้งลำได้ก่อนนะ
นำอยู่ ใช่ ชูเตนก็พยายามตามมาอยู่นะครับ
ก็
จังหวะนี้
ครับ ตอนนี้คิมมี่ครับทิ้งห่างไปพอสมควรอีกครั้ง
ใช่ครับ
แต่เกมยังไม่จบครับ
อย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม
<laughs> ใช่ครับผม ตอนนี้ครับ เหลืออีกเพียงไม่นานครับก็จะจบในด่าน City 11 Reverse เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้
ใช่
ไกล พอสมควรครับ
ก็อีกประมาณ 3โค้งครับ
ใช่ครับ และ Heavy Brake CWW กันมา
นี่ครับผม
ก็จะทำการ Advance CWW ครับ โค้งสุดท้ายครับ
น่าจะไม่มีปัญหาครับคิมมี่
ผ่านตรงนี้ไม่มีปัญหากดในตัวเพียวๆเข้าเส้นชัยไปด้วยเวลา 2 นาที 3 วินาทีครับ
โอ้โหเร็วมากครับผม
ก็เป็นคิมมี่ครับ ที่ได้รับชัยชนะไปในด่านแรกครับแต้มกำลังใจนะ
เขา กลับมาแล้วครับคิมมี่เขากลับมาแล้ว ใครบอกคิมมี่หายนี่มาแล้วให้หายคิดถึงแล้วนะครับ
และได้ด่านต่อไปครับจะเป็นด่านเวสเลคครับ
โอ้น่าสนใจครับด่านนี้
4 ดาวครับ
จุดพลาดเยอะครับต้องมาดูว่าใครจะพลาดเยอะกว่ากัน
ผมเชื่อเลยว่าด่านเวสเลค4ดาวเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่ใช้รถ Spirit Breaker
พี่ว่าเขาจะใช้เป็นรถอะไรครับ
ถ้าปกติที่เขาใช้กันก็จะเป็นคริสตัลครับ
คริสตัลโอ้น่าสนใจครับ
ใช่ครับ เป็นรถคริสตัลสตาร์นะ เป็นรถที่มันเก็บในโตแบบทะลุหลอดอะ
ที่แบบว่าในโตเต็มปุ๊บมีในโตใช้เลย
ใช่ครับ
ต้องมาดูกัน
เนี่ยครับแล้วเป็นคิตตันสตาร์ทั้งคู่ด้วยนะครับ
โอ้โห คิตตันสตาร์จริงๆด้วยนะครับผม เขา
ต้องมาดูกันว่าใครจะเก็บแต้มด่านนี้ไปครับผม และเปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับ เป็นชูเต็นครับผมที่ขึ้นนำมาเป็นอันดับหนึ่งและตามมาด้วยคิมมี่ครับทั้งสองคนครับยังเกาะกันมาติดๆอยู่จังหวะนี้และ skill ครับ ของรถคันนี้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและเป็นคิมมี่ครับผมที่แซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้นะตอนนี้เลี้ยงความเร็วกันมาเข้าสู่จุดจำตรงนี้
อ้าว
และเหมือนคิมมี่ครับพลาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ชูเต็นครับผม
คิมมี่พลาด โอ้โห
ทิ้งห่างไปไกลเลยครับจากข้อผิดพลาดครับเพียงนิดเดียวของคิมมี่ครับเหมือนจะตั้งรถ
เหมือนจะกด quick turn ไม่ติดหรือเปล่าครับผมเมื่อกี้รถมันเลยไหลนะครับผม
ใช่ครับ และตอนนี้ครับชูเต็นไปไกลเลยครับ
โอ้โห หาคิมมี่ไม่เจอนะครับจังหวะนี้ แน่นอนครับคู่นี้ค่อนข้างเดือดนะครับ
โอ้ ครับใครพลาดก่อนก็คือจบเลย
ใช่ใครพลาดก็คือเพราะว่าด่านนี้มันแน่นอนครับทางผิดพลาดมันทั้งแมปอะครับ
ใช่ครับ
มันแทบจะพลาดไม่ได้เลยถ้าเราจะแข่งในระดับนี้แต่ว่าก็ต้องมีกันบ้างนะครับผม
ครับ และตอนนี้เข้าสู่จุดที่คิมมี่พลาดไปครับมาดูกันว่าชูเต็นจะพลาดหรือเปล่าครับ
ยังทำได้ดีอยู่ครับผมจังหวะนี้
ไม่มีปัญหาครับสำหรับชูเต็นครับและลงมา WCWW ครับเพื่อเร่งความเร็วสูงสุดของรถคันนี้ครับพร้อม CWW ลงมาแล้วอุ้ยเกือบครับผม
เกือบพลาดครับผม
ลงมาเหมือนจะตั้งลำไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ก็หักออกมาได้ครับ
ตอนนี้ผมกำลังมองหาคิมมี่อยู่นะครับ
<laughs> เกิดข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อยจริงๆครับและชูเต็นครับ
โอ้
overdrift เข้าเส้นชัยไปด้วยเวลา1นาที22วินาทีครับ
โหเร็วมากๆนี่ครับ
เป็น 1-1 แล้วครับ
เรียกความมั่นใจกลับคืนมานะครับ
ใช่ครับ
คิมมี่โรยแป้งยังครับ จังหวะนี้
<laughs> เหมือนจะยังนะครับ
เหมือนจะยังเหรอครับ ก็ว่าทำไมมันฝืดๆไป
เฮ้ย
ต้องโรยแป้งนะครับผม
คิมมี่บอกไม่ต้องถึงแป้งหรอก
นี่
แต่ด่านต่อไปครับก็จะเป็นด่าน Epic Legend
Epic Legend ด่านนี้ค่อนข้างไกลครับน่าสนใจมาก
เป็นด่านที่ทางตรงค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ครับทางตรงเยอะ
ไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่
ต้องดูครับน่าจะเอา S Spirit มา
ใช่น่าจะเรียกใช้รถที่มีความเร็วสูงสุด
ความเร็ว ใช่ครับผม เอาละครับคิมมี่นะครับกับโซเลลชูเตนนะครับเสมอกันไป 1-1 ครับตอนนี้ต้องมาดูด่านต่อไป Epic Legend
ครับตอนนี้ที่แน่ๆครับเราจะได้เห็นด่านในเลสแซนซิตี้แน่นอน
โอ้โหเนี่ยแหละ
หรืออาจจะมีโอกาสได้เจอมาเก๊า
ต้องดูครับต้องดูครับ
ครับ
ต้องรอดูครับผม
ก็ด่านต่อไปก็จะเป็นด่านสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดใครชนะก็จะได้ match point ก่อนเลย
ใครนำไปก่อนนี่ค่อนข้างรู้สึกดีเลยนะฮะ
ครับเป็น match point ที่แบบอุ่นใจและอีกเพียงด่านเดียวและเป็น Spirit Breaker ครับ
เรียบร้อยครับเริ่ม เกมมาแล้ว ครับผม
สำหรับชูเต็นครับผมและโอ้โห Spirit Breaker ทั้งคู่ครับ
ใช่ครับตามที่คาดกันไว้ครับ มันต้องเรียกความเร็วของรถ
ครับและ Epic Legend ครับเปิดตัวมาไปที่เรียบร้อยครับเป็นคิมมี่ที่ขึ้นนำมาเป็นหนึ่งและเข้าโค้งมาจังหวะนี้ครับยังคงเป็นคิมมี่อยู่ครับผม
อ้าวชูเตน
overdrift double boost กันมาและชูเต็นครับผมตามมาติดและสไลด์มาเหมือนจะแซงวงในได้ครับเป็นชูเต็นตอนนี้ครับและ
เข้าโค้งได้ใกล้กว่า
CWW กันมาไปเรียบร้อยแล้ว เข้าสู่ทางลัดตรงนี้ Advance CW กันไปครับ
ชูเตนยังทำได้ดีกว่า
ยังคงเป็นชูเตนอยู่ครับผม และเหมือนจะลาก boost นิดหน่อยครับเสียความเร็วไปและคิมมี่ก็แซงกลับคืนมาครับ
อ้าวปาดหน้าเค้กไปจังหวะนี้
เอาละลักข้ามมาอุ้ยเกือบไปแล้วครับสำหรับคิมมี่นะครับ
ผมคิดว่าจะลงไปล้างรถแล้วนะครับจังหวะนี้
ใช่ครับ ตกน้ำทีนี้แย่เลยครับ
โอ้โห
และตอนนี้ครับยังคงเป็นคิมมี่อยู่ครับ และเข้าสู่โค้งตัว S ตรงนี้มา โอ้ quick turn เลี้ยง boost กันมาครับ และ Advance CW ครับ
เมฆทำได้ดีอยู่
quick turn เก็บ nitro นิดนึงครับ ลงมา CWW ครับ เก็บสักนิดนึงครับผมยังคงเป็นคิมมี่ครับที่ลงมาและสะบัดกันมาครับ นำอยู่ตอนนี้และชูเตนพยายามตามมาอยู่ครับ
อุ้ยเริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับ จังหวะนี้เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
ใช่ครับ จะพลาดไม่ได้ครับ
ต้องมาดูช่วงลาวานะครับผม
ใช่ครับช่วงระวันนี่เป็นช่วงที่มีโอกาสแซงนะครับ
ใช่ครับผม
และเหมือนจะเสียความเร็วหรือเปล่าสำหรับชูเตน
เฮ้ยรู้สึกชูเตนจะกด CW ปกติแล้วนะครับผม
ครับ ใช่ครับ และโค้งตัวได้แล้วเป็นชูเตนครับผมที่พลาดชนไปตอนนี้ครับทำให้คิมมี่ครับ
ตรงนี้ เรียบร้อยครับผม ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับผม
เก็บชัยชนะไปได้ด้าน
แต่ว่ารถสะบัดนิดนึง
<laughs> รถสะบัดนิดนึงครับ แต่เขาเข้าไปด้วยเวลา 1นาที19วินาทีนะครับ
โอ้ย โอ้โห1 นาที 19
โอ้โห
นี่มันเล่นสิงสนามอยู่หรือเปล่าครับผม
ใช่ครับ
เร็วมาก
เร็วจริงๆครับ
นี่ขนาดรถสะบัดนะครับเนี่ย
<laughs> รถสะบัดครับ
โอ้โห สัตว์เลี้ยงก็ไม่มีนะครับ เข้า1 นาที 19ครับผม บอกเลยว่า
เนี่ยแหละครับ
เหมือนซุ่มซ้อมครับ ซุ่มซ้อม
ตัวแทนทีมชาติไทยเรา
มาไม่ธรรมดา มา ต่อไปก็เป็น Night Raid Sand City นะครับผม
ครับเป็น
นะ
คิมมี่นะครับที่ขึ้นนำได้ match point เป็น2-1ครับ
น่าสนใจครับ ในรอบต่อไป
ก็มาดูกันว่าในด่านนี้ครับคิมมี่จะปิดสกอร์ไปได้เลยหรือเปล่า
ต้องรอดูว่าคิมมี่จะจบเลยหรือเปล่า หรือว่า
เป็นชูเตนที่ตีเสมอมา
ชูเตนจะต่อลมหายใจขึ้นมาอีกนะครับ
ใช่ครับ
ต้องดูว่าจะมีการพลิกล็อกเกิดขึ้นหรือเปล่า
แต่ที่ผมอยากรู้ก็คืออาจจะเป็น Spirit Breaker ทั้งสองคันเหมือนเดิมหรือเปล่า
ด่านนี้เหรอ
ใช่
น่าจะใช่ครับ
เพราะเป็นด่านที่ใช้ความเร็ว
ใช่ มันด่านทางตรงแล้วต้องเลี้ยงบูธด้วยครับผม
ใช่ครับและเลี้ยงบูธใช่ครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น White Stallion นะ
ใช่ๆ เพราะว่าถ้าเกิดจะเลี้ยงบูธยาวๆนี่ต้องเป็นใน White Stallion ครับผม
ครับใช่
ด่าน3ดาวแต่ว่าไม่ใช่3ดาวนะครับ ต้องรอดูกัน
จริงครับ เป็นด่านที่โอ้โหถ้าเกิดเราเลี้ยงความเร็วได้ไม่ดีนะ ความเร็วจะตกทันทีเลยนะ
ครับ ใช่ๆ เพราะว่า
เราต้องกดเป็นจังหวะให้ดีมากครับ
ใช่ ต้องอยู่ด้วยการบริหารในโตด้วยครับ ว่าทำได้ดีมากแค่ไหนนะครับผม
อีกอย่างหนึ่งก็คือศักยภาพรถต้องเลือกใช้ให้ถูกด่าน
ใช่ ต้องเลือกรถให้ถูกด้วย เราอยากรู้ว่านักแข่งจะเลือกรถอะไรมาเล่นในด่านต่อไป ซึ่งไม่แน่ใจ ว่าจะเป็น Spirit Breaker หรือ White Stallion นะครับผม
ครับ ก็อยู่ที่ความถนัดของนักแข่งแต่ละคน
ต้องรอดู ถ้ามีรถแปลกปลอมมานี่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์นะครับผม
เซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ รอดูครับ ตอนนี้นักแข่งกำลัง
เตรียมตัวครับเลือกรถอยู่ครับ
ครับผมกำลังแบบมันเลือกลำบากครับด่านนี้นะฮะ ถ้าเซอร์เรียวชูเต็นนะครับผมตีเสมอได้ เราได้เห็นด่านมาเก๊าแน่นอนนะครับผม
ใช่ครับ แล้วซึ่งเป็นด่านที่โอ้ยากมาก
เป็นด่านที่บอกเลยว่า
ยากค่ะ
ยากครับ <laughs> แบนครับ
ยากจริงและทางมันแคบแล้วเป็นด่านที่ต้องใช้ค่า turn เยอะมากครับ
ใช่ครับผมแบนแน่นอนครับ
<laughs>
<laughs> โอเค แต่นักแข่งอะครับ ระดับนี้แน่นอนว่าเขาฝึกมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ครับ
เขาฝึกมาเป็นอย่างดี ฝึกมาเป็นฝึกทุกด่านแน่นอนครับผม
อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ในด่าน Night Sand City ครับ
อดใจรอสัก ครู่นะครับผม ก็
จากฟอร์มครับที่เห็นครับ 3 ด่าน
ผมว่า
คิดว่าสูสี
สูสีมากครับ
สูสีจริงครับ
แต่ว่าคิมมี่ค่อนข้างได้เปรียบกว่านิดนึงครับ
ครับ
เพราะว่าคิมมี่ค่อนข้างนิ่งกว่า
เพราะว่าได้ match point เรียบร้อยแล้วด้วยและนิ่งกว่า
ครับ
ใช่ครับ
จากที่เห็นนี่ชูเตนยังมีข้อผิดพลาดให้ได้เห็นอยู่นะครับผมเป็นบางจังหวะนะครับผม
ใช่ครับ ทั้งด่านแรกนะ
ใช่
ด่านแรกแล้วก็ด่าน Epic Legend น่ะ
ใช่ ถ้าอยากจะตีเสมอคิมมี่นี่ต้องนิ่งกว่านี้ครับ ต้องนิ่งกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แต่ถือว่าทำได้ดีแล้วครับ
ทำได้ดีแล้วครับ
ทำได้ดีมากแล้วครับผม
เพราะเขาแก้ได้เร็วมากเลยนะ ถ้าเกิดเขาพลาดนี่
ใช่เวลาเขาพลาดเขาจะแก้ได้ดีมากเลย เอาละครับ เริ่มแล้วครับ ด่าน Night Raid Sand City ครับผม เลือกเป็น S อ้าวเลือกรถไม่เหมือนกันด้วย
นี่ครับ ชูเตนครับเป็น White Stallion ครับส่วนคิมมี่ครับเป็น
น่าสนใจครับ
Spirit Breaker ครับ แล้วเปิดตัวมาไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับ ในโค้งแรกครับผมยังคงตามกันมาติด WCW กันมาและเลี้ยงความเร็วครับ เป็นคิมมี่ที่ขึ้นนำมาเป็นหนึ่งและตามมาด้วยชูเตนครับผม และเหมือนคิมเอ้าชูเตนครับ เก็บไม่เต็มนะ
ใช่ครับผม
แต่ต้องมาดูกันว่าเลี้ยงความเร็วตรงนี้ ความเร็วจะตกหรือเปล่าครับ
ได้อยู่ครับผม
ไม่ตกครับ ลงด้วยกันมาทั้งคู่ครับ Advance CWW กันมาครับ
อ้าว แต่ว่าชูเทน skill ติดนะครับผม
เก็บนิดนึง ใช่ครับ ถ้าชูเตน skill ติดนี่จะมีโอกาส
โอ้พุ่งแรงมากครับผมใช่ครับผม
เลี้ยง boost ได้นานขึ้นด้วย และเข้าสู่โค้งข้างหน้าครับ Over Drift CWW กันมาครับ ก่อนจะลงมาเลี้ยงความเร็วมาครับ
แต่ timing เขาไม่เหมือนกันนะครับผม
ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆสำหรับนักแข่งทั้งสองคนครับผม เอาสู่โค้งนี้และสะบัดกันมา
โอ้สูสี มากครับจังหวะนี้
Quick Turn เข้าสู่โค้งสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่รอบที่2และจะแซงได้หรือเปล่าสำหรับชูเตนตอนนี้
มีแงะมองกันนิดนึง
ความเร็วสูสีคู่ขี้และลงมาจังหวะนี้ครับผม CWW กันมาแล้ว Quick Turn กันมาไปชูเตนจะแซงได้หรือเปล่าแต่คิมมี่ก็บังลายอย่างดีครับ ไม่ให้แซงจะหาโอกาสแซงยังไงดีครับ
เข้าข้างในมากกว่านะครับผม
เข้าไปแล้วชูเตนมาจังหวะนี้แล้วเอา
เอ้าแต่ว่าโดนเบียดออกมา
โดนเบียดออกมาแล้วเสียความเร็วครับ ต้องใช้ไนโตครับ1หลอดครับผม ตอนนี้ครับ
ซ่อมนิดนึงครับผม
ตามลงมาไปเรียบร้อยแล้ว Advance CWW กันมาพร้อม Quick Turn เก็บนิดนึงครับ ไนโตเพียวๆกันไป Quick turn CWW แล้วโอรถไหลครับสำหรับชูเต็นครับตอนนี้
รถไหลนิดนึงนะครับผม น่าเสียดายมากๆเอาแล้ว
เอาแล้วครับและใกล้จะจบในด่านนี้เต็มทีครับ
ถ้า
สำหรับชูเต็นและคิมมี่ครับผมตอนนี้คิมมี่นำไปค่อนข้างไกลครับ
ใช่ครับผม
เหลืออีกเพียงโค้งสุดท้ายข้างหน้าเลยครับจะบินเข้าไปมาแล้วคิมมี่พลาดครับและตอนนี้ชูเต็นแซงกลับขึ้นมาได้ไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
เอาแต่ว่าคิมมี่พลาด ชูเต็นแซงไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โหน่าเสียดาย
เป็นทางตรงล้วนๆครับและชูเต็นโกงความตายกลับมาได้ครับเป็น
โอ้โห โอ้โห
2-2 เฉยเลย
เกิดอะไรขึ้นครับพี่ไอ้จังหวะเมื่อกี้
เป็นจังหวะที่เหมือนเขาจะรีบ quick turn ไปหน่อยครับ
โอ้โหคือ โอ้โห
อาจจะมือลั่นหรือเปล่าครับ
ผมนี่สุดยอดเลยคือแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยจังหวะนี้
ผมคิดว่าลอยลำแล้วนะ
ผมคิดว่าเข้าที่หนึ่งแน่นอนนะครับผมบอกแล้วเกมยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ
<laughs> กลายเป็นว่าเราได้ดูด่านมาเก๊าครับ
โอ้โหที่เรา
ตั้งแต่คู่แรกเลย
คาดหวังกันไว้นะครับด่านมาเก๊านะครับน่าสนใจมากๆครับสำหรับด่านนี้นะครับ
โอ้โห ครับ
ก็เรียบร้อยครับชูเต็นกับ
คิมมี่
คิมมี่นะครับเสมอกันไป2-2นะครับ แมตช์ต่อไปเป็นแมตช์ตัดสินแล้วนะ
ก็ แมตช์ตัดสินครับ
ถ้าใครชนะต่อไปนี่คือเข้ารอบนะครับ
ครับ
ใครเข้าชนะอีกแมตช์หนึ่งนี่เข้ารอบแล้วนะครับ
ครับก็จะเข้ารอบ4คนไปเลย 4คนสุดท้าย
เป็นพี่ไอซ์รู้สึกไงครับจังหวะนี้ได้มาเล่นด่านสุดท้ายแบบนี้
โอ้โหกดดันครับ
<laughs>
กดดันทั้งคู่นะครับเพราะว่ามันเป็นด่านที่ตัดสินแพ้ชนะเลย
ใช่ ใช่ครับผมถ้าผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นผมก็รู้สึก อึดอัดนะครับต้องมีอึดอัดบ้างแหละครับจังหวะนี้ครับเริ่มเกมครับด่านมาเก๊านะครับ
ต้องมาดูกันว่าทั้งสองคนจะใช้รถอะไรนะครับ
โอ้โหเลือกเป็น Blue Shadow กับ
กับ
Revelation
ครับผม
อ้าว
ก็ คิมมี่นะครับเลือกใช้ Revelation ครับส่วนชูเต้นครับเป็น Shadow ครับ
น่าสนใจครับผมสำหรับรถสองคัน
และเปิดตัวไม้ด่านมาเก๊า sideway กันมาทั้งคู่ครับและเหมือนจะโดนเบียดนิดนึงครับทำให้คิมมี่ครับผมตอนนี้ขึ้นนำมาเป็นอันดับหนึ่งครับผม ก่อนจะทำการ Over Drift WCW กันมาและแซงขึ้นมาเรียบร้อยสำหรับชูเต็นตอนนี้
โอ้โห
Advance CWW ครับเป็นฝ่ายนำคิมมี่พอตัวเลยครับตอนนี้ Over Drift CWW กันไปครับและเอ้ามีสะกิดนิดนึงครับตอนนี้เสียความเร็วหรือเปล่าและเอ้าเกือบจะจุ่มครับโอ้เลี้ยวอย่างนี้ผมใจหายใจคว่ำครับและข้ามมาจังหวะนี้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
CWW ครับ Over Drift และ Quick Turn มาจังหวะนี้ Advance CWW ครับ ชูเต็นครับยังคงเป็นฝ่ายนำอยู่นะตามมาด้วยคิมมี่ครับ
คิมมี่ยังตามมาเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้ยังไม่ทิ้งห่างมากครับผม
ใช่ครับ
ถ้าชูเต็นพลาดก็มีสิทธิ์ที่จะโดนแซงได้นะครับผม
ครับ
บอกเลยว่าใครดีใครได้ครับโอ้แต่มีสกิดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ
และ ตัดมาที่ชูเต็นครับตอนนี้เข้าสู่รอบที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทิ้งห่างพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ครับผม สวยครับจังหวะนี้
แต่ ยังไม่สามารถวางใจได้ครับเพราะว่าด่านนี้
ไม่ได้เลยครับผม
จุดอันตรายเยอะมากครับ
เกมยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารอาจจะมีพลาดใหญ่ๆให้เราได้เห็นกันทางข้างหน้าเหมือนคิมมี่เมื่อกี้นะครับผม
ใช่ครับ
กด CWW มาตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับสำหรับชูเต็น
ชูเต็น
แล้วก็ CWW ต่อทางกระโดดตรงนี้จะมีพลาดหรือเปล่า
ลงมาครับ
ไม่มีโอ้สวยงามมากครับผม
ทิ้ง
ทิ้งไกลนะครับด่านนี้ค่อนข้างไกลนะครับผม
ไกลนะครับนี่ แอด ครับ
แล้วรู้สึกคิมมี่จะรู้สึกจุ่มไปหรือเปล่าความเร็วตกไปหรือเปล่าเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม
ครับ และเป็นชูเต็นครับที่
โอ้โหชูเต็นครับทำได้ดีกว่า
จะเข้าสู่รอบ 4 คนสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วโค้งข้างหน้าตรงนี้ quick turn กันมาแอดวานซ์ CWW
CWW เข้าเส้นชัยโอ้โหสุดยอดครับผมสำหรับชูเต็นครับโอ้โหดีใจครับเว้ย
เข้าเส้นชัยไปครับผม ได้รับชัยชนะไป 2-1 ครับ
โอ้โห ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
โอ้โห นิ่งจริงครับดูเวลา
นิ่งจริงนิ่งนิ่งจริงครับผมสุดยอดครับผม
ไม่พลาดเลยครับอาจจะมีสะกิดเพียงเล็กน้อยนะครับ
ไม่พลาด ใช่อาจจะมีสะกิดให้เห็นเล็กน้อยครับแต่ก็ยังทำได้ดีอยู่ครับ
ต้องบอกแล้วว่าคิมมี่ทำได้ดีนะครับ
ครับผม
แต่ชูเต็นเนี่ยถ้าได้สังเกตมานะครับจะเห็นว่า E Arena เขาก็เป็นแชมป์มา
ใช่เขาเป็นแชมป์ e Arena มานะครับผมนี่ก็ไม่ธรรมดาชูเตนบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับผม
แต่ละคนก็
บอกเลย
ประวัติโชคโชนด้วยกันทั้งนั้น
comeback ครับผม comeback ครับผมจังหวะนี้ ชูเตนครับทำได้ดีครับ
ครับ
ชนะคิมมี่ไป3-2นะครับ